ครูส่งไหม
เอา แก้แค้นแก้แค้น
สองตัวสองตัว เห็นด้วย เห็นด้วย
ทันทีเขาเรียกว่ากรรม
กรรมสนอง
กรรมตามตามทันที
กรรมตามสนอง
กรรมตามสนองทันที
อ่ะพร้อมกันพร้อมกัน อุเบกขาสหคาตัง กิจฉาสัมปยุตตังจิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความสงสัยอุเบกขาสหคาตังวิจิกิจฉาสัมปยุตตังจิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความสงสัย อีกรอบหนึ่งค่ะอุเบกขาสหคาตังวิจิกิจฉาสัมปยุตตังจิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความสงสัยอุเบกขาสหคาตังอุทธัจจะสัมปยุตตังจิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความฟุ้งซ่านอุเบกขาสหคาตังอุทธัจจะสัมปยุตตังจิตที่เกิดขึ้น
พร้อมด้วยความเฉยเฉย
ประกอบด้วยความฟุ้งซ่านในสาธุอันนี้ยกให้ตัวเองเหรอคะ มอบงานมอบงานมอบหมายงานมอบหมายงาน โอ้โห อะไรเนี่ย นะ พร้อมกันนะคะบาลีแปลสามรอบอ่ะให้มันคุ้นไปเลย อุเบกขาสหคาตังวิจิกิจฉาสัมปยุตตังจิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความสงสัย อุเบกขาสหคาตังวิจิกิจฉาสัมปยุตตังจิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบ
ด้วยความ
สงสัยอุเบกขาสหคาตังวิจิกิจฉาสัมปยุตตัง
จิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความสงสัย
ดวงที่สองอุเบกขาสหคาตังอุทธัจจะสัมปยุตตังจิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความฟุ้งซ่านอีกรอบนึงค่ะอุเบกขาสหคาตังอุทธัจจะสัมปยุตตังจิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความฟุ้งซ่านสาธุ อาจารย์ธนา เชิญค่ะเชิญ
งั้นมันไม่ครบ
งั้นมันไม่ครบทีม
เดี๋ยวจะปิดท้าย
อ่า
อันนี้เก่ง
อุเปกขาสหคตังวิจิกิจฉาสัมปยุตตังจิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความสงสัยอุเปกขาสหคตังวิจิกิจฉาสัมปยุตตังจิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความสง